ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม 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 กลัวไหม
ไถ่บาป ชส107 ถนนดินแดง ซอยประสานพญาไทพระนครบุญช่วยเป็นชื่อของเด็กสาวหน้าตาดีคนหนึ่งที่ข้าพเจ้ารู้จัก ครอบครัวของบุญช่วยตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลท่าใหญ่ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี บุญช่วยมีพี่5 คนเป็นชายทั้งหมด ตัวของบุญช่วยเป็นคนสุดท้อง และเป็นลูกผู้หญิงคนเดียวในครอบครัวนี้ ข้าพเจ้าเป็นเพื่อนสนิทของพี่ชายคนหนึ่งของเธอ เคยไปเที่ยวไปกินไปนอนที่บ้านของครอบครัวนี้ปีละหลายๆครั้ง ข้าพเจ้าจึงรักและสนิทสนมกับบุญช่วยเสมือนเธอเป็นน้องสาวคนหนึ่งของข้าพเจ้าทีเดียว เด็กสาววัย17 ปีคนนี้ผิวค่อนข้างคล้ำ หน้าตาคมคาย ขยันต่องานบ้านงานเรือนอย่างหาตัวจับยาก ฝีมือการปรุงอาหารคาวหวานของบุญช่วยนั้น ผู้ใหญ่ในตำบลนี้ต่างยกย่องว่าน้ำมือของเด็กคนนี้ดีเป็นเยี่ยม ไม่ว่าจะแกงจะต้มอะไร ก็รู้สึกว่าจะอร่อยไปเสียทั้งนั้น ด้วยความสุภาพอ่อนโยนอย่างซื่อๆตามแบบชนบทผสมกับความว่องไวกระฉับกระเฉงตามวัยของเธอทำให้บุญช่วยเป็นที่รักใคร่ของพ่อแม่พี่น้อง และคนบ้านใกล้เรือนเคียงทั่วไปเป็นอย่างดี แม้ข้าพเจ้าเองก็ยังอดที่จะรักและเอ็นดูบุญช่วยไม่ได้ ทุกครั้งที่ขึ้นไปสุพรรณจึงมักจะมีของเล็กๆน้อยติดมือไปฝากเธอเสมอ ดูจากสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของบุญช่วยตามที่บรรยายมานี้ บุญช่วยก็น่าจะมีความสุขดีอยู่ แต่จะเอาอะไรแน่นอนกับชีวิตของมนุษย์ ขณะที่บุญกุศลให้ผลอยู่ เขาก็อาจได้รับความสุขความสบาย มีคนรักใคร่อยู่ชั่วระยะหนึ่ง แต่เมื่อกรรมมาถึงตนเข้าแล้ว โบราณท่านกล่าวกันไว้ว่าที่ป่วยก็หนัก ที่รักก็นายชีวิตของบุญช่วยก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกันนี้ อยู่มาวันหนึ่งพี่ชายคนเล็กได้แต่งงานและพาภรรยาของเขาเข้ามาอยู่ในบ้าน ถึงแม้พี่สะใภ้คนนี้จะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับบุญช่วย แต่บุญช่วยก็ให้ความรักความนับถือ เสมือนกับเป็นพี่สาวของเธอจริงๆ เรื่องรังเกียจรังงอนจึงไม่มีเกิดขึ้น แต่คนอื่นภายในครอบครัวก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่พี่สะใภ้คนนี้เข้ามาอยู่ร่วมชายคาด้วย เริ่มต้นจากพ่อแม่ของบุญช่วยเลยทีเดียว พอลูกสะใภ้เข้ามาอยู่ด้วยได้ไม่กี่วัน ก็ไปตั้งน่ารักและหลงลูกสะใภ้อย่างลืมเหตุลืมผล การงานอะไรในบ้านที่ลูกสะใภ้จะช่วยทำบ้าง พ่อแม่ก็คอยห้ามปรามไว้ ไม่ยอมให้ทำ คอยประคบประหงม ประจบประแจง ดูเหมือนกับลูกสะใภ้เป็นนางพญามหากษัตริย์ และพร้อมกันนั้นก็หันมาดุด่าสับโขกบุญช่วยอย่างสาดเสียเทเสีย บุญช่วยจะทำอะไรให้ก็ไม่ถูกใจ มีการงานอะไรในบ้านก็บังคับให้บุญช่วยทำทุกสิ่งทุกอย่าง บุญช่วยต้องทำงานบ้านแต่เพียงคนเดียว ทุกยากลำบากยิ่งกว่าทาสในเรือนเบี้ยข้าพเจ้าได้เห็นสภาพของบุญช่วยในขณะนั้นแล้วก็รู้สึกสงสารเป็นกำลัง บุญช่วยบอกข้าพเจ้าว่าเคยคิดจะหนีไปขออาศัยบ้านข้าพเจ้าอยู่ที่กรุงเทพเพราะมองไม่เห็นใครจะมาเป็นที่พึ่งได้อีกแล้ว จะไปอาศัยอยู่กับพี่ๆก็ไม่ได้ เพราะบ้านพี่ทุกคนก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นเอง ถึงไปอาศัยอยู่ก็คงจะหนีความเกลียดชังของพ่อแม่ไปไม่พ้น ถึงแม้ว่าพี่คนที่สองจะมามีครอบครัวอยู่ทางกรุงเทพก็จริง แต่พี่คนนี้เช่าบ้านเล็กๆหลังหนึ่งอยู่ไปวันๆยังไม่มีอาชีพเป็นหลักฐานมั่นคงอะไร เขามีเมียและลูกต้องรับผิดชอบถึง3ชีวิต ถ้าบุญช่วยไปอยู่ด้วยก็เท่ากับ จะไปช่วยให้อดตายกันเร็วขึ้นเท่านั้น ข้าพเจ้าเป็นเพื่อนสนิทกับพี่ชายคนนี้ของบุญช่วย เคยขึ้นขึ้นล่องล่องไปมาหาสู่ครอบครัวของบุญช่วยอยู่เสมอ เคารพนับถือพ่อแม่ของบุญช่วยเสมือนเป็นพ่อแม่ของตนเอง บุญช่วยได้เคยปรารภกับข้าพเจ้าหลายครั้งว่าอยากจะมาขออาศัยอยู่กับข้าพเจ้าที่กรุงเทพ แต่ข้าพเจ้าก็ห้ามปรามไว้เรื่อยมา เพราะว่าข้าพเจ้ามิได้เป็นอะไรมากไปกว่าเพื่อนสนิทของพี่ชายเธอคนหนึ่งเท่านั้นจริงอยู่ ถ้าบุญช่วยจะมาขออาศัยอยู่ที่บ้านของข้าพเจ้าในกรุงเทพ พ่อแม่และญาติพี่น้องของบุญช่วยก็อาจจะไม่ว่าอะไร และข้าพเจ้าก็อาจจะชุบเลี้ยงเธอให้มีความสุขกายสุขใจได้เป็นอย่างดี เพราะข้าพเจ้ารักและเอ็นดูบุญช่วยเสมือนเป็นน้องร่วมอุทรเดียวกันจริงๆ และบุญช่วยก็รักและนับถือข้าพเจ้าเหมือนเป็นพี่แท้ๆคนหนึ่งของบุญช่วยเอง แต่เนื่องจากบุญช่วยยังอยู่ในวัยสาวเต็มตัวอย่างนี้ ใครเขาไม่รู้ซึ้งถึงความตื้นลึกหนาบางระหว่างเราทั้งสองเขาก็อาจจะนินทาเอาได้ ข้าพเจ้าจึงได้แต่ตักเตือนบุญช่วยให้อดทนต่อไปถึงอย่างไรท่านก็เป็นพ่อแม่จะซื้อกันไม่ได้ ขายกันไม่ขาดบุญช่วยได้บอกกับข้าพเจ้าด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจว่าเธอได้ทนมามากแล้ว พอจะโต้เถียงแม่บ้าง แกก็ดุด่าเอาอย่างสาดเสียเทเสียเหมือนมิตรใช่เป็นลูกเป็นแม่กัน ถ้าอดทนไม่ได้และข้าพเจ้าไม่ช่วย บุญช่วยก็จะกินยาตายเสียให้รู้แล้วรู้รอดไปข้าพเจ้าได้รีบห้ามปรามไว้ และรับปากบุญช่วยว่าจะพูดกับแม่ให้ข้าพเจ้าได้พยายามพูดตักเตือนแม่ของบุญช่วยหลายครั้ง ให้แม่เห็นในบุญช่วย ให้ความรักความเอ็นดูแก่บุญช่วยบ้าง แต่ก็ไร้ผล ข้าพเจ้าจึงบอกกับบุญช่วยว่าเอาละพี่ยอมตามใจเธอ ถ้าทนไม่ไหวขึ้นมาเมื่อใด บุญช่วยก็ไปอยู่กับพี่ที่บ้านกรุงเทพขณะนี้อยู่ที่นี่ไปก่อนเถิดวันไหนจะไปกรุงเทพก็ให้ใครเขาไปส่งก็ได้พี่ยินดีที่จะให้ความรักความเมตตาเสมือนเป็นน้องสาวคนหนึ่งข้าพเจ้าได้รอคอยวันมาของบุญช่วยอยู่ที่บ้านกรุงเทพเดือนเศษแต่บุญช่วยก็มิได้เยี่ยมกลายมาให้เห็นเลยผลที่สุดข้าพเจ้าก็ขึ้นไปที่บ้านท่าใหญ่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ข้าพเจ้าได้พบว่าบุญช่วยถ่ายผอมลงไปมากคราวนี้ข้าพเจ้าได้ชักชวนเธอให้ไปกรุงเทพพร้อมกันแต่เธอสั่นหน้าปฏิเสธเธอว่าเธอยังรักแม่และสงสารพ่ออยู่ถ้าเธอไปอยู่ที่กรุงเทพเสียที่บ้านจะไม่มีคนดูแลทำความสะอาดและทำอาหารให้ท่านกินจะเป็นตายอย่างไรจะขออยู่ที่บ้านท่าใหญ่นี่แหละกลังจากนั้นอีกประมาณ3 เดือนข้าพเจ้าก็ได้รับข่าวจากพี่ชายบุญช่วยว่าบุญช่วยได้หนีตามชายหนุ่มคนหนึ่งไปเสียแล้วชายคนนี้เป็นคนดีหากินเก่งและมีฐานะมั่นคงพ่อแม่ของบุญช่วยจึงมิได้รังเกียจยอมรับขมาจากลูกเขยแต่โดยดีข้าพเจ้ารู้สึกยินดีกับบุญช่วยด้วยเป็นการดีแล้วที่บุญช่วยตัดสินใจกระทำไปเช่นนี้ต่อแต่นี้ไปบุญช่วยจะได้มีเย่าเรือนเป็นของตนเองเป็นฝั่งเป็นฝาและมีความสุขกับเขาเสียทีข้าพเจ้าหวังว่าบุญช่วยคงจะไม่ต้องประสบกับความทุกข์ยากใจเหมือนอย่างที่แล้วมาอีกบุญช่วยได้ไปอยู่กับสามีอย่างมีความสุขได้ประมาณ 8-9 เดือนสามีของบุญช่วยก็ต้องเดินทางไปหากินต่างจังหวัดเป็นการส่วนตัวพอเสร็จงานระยะหนึ่งเขาก็จะกลับมาอยู่กับบุญช่วยที่บ้านอยู่บ้าน 2-3 วันแล้วก็จากไปอีกเขาหายไปเดือนหนึ่งบ้าง2 เดือนบ้างแล้วก็กลับมาบ้านเสียครั้งหนึ่งสามีรู้ดีว่าบุญช่วยคงจะต้องไม่ชอบสภาพเช่นนี้แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรได้บุญช่วยต้องอดทนไปก่อนชั่วระยะเวลาหนึ่งต่อไปเมื่อรวบรวมเงินทองได้เพียงพอแล้วก็จะได้แยกบ้านแยกเรือนกับพ่อแม่และใช้ชีวิตผัวเมียเหมือนคนอื่นเขาต่อไปในระยะนี้บุญช่วยก็ไม่มีทุกข์ไม่มีร้อนอะไรมากเงินทองก็พอมีใช้พ่อแม่พี่น้องของเขาก็ให้ความรักความเมตตาแก่บุญช่วยอย่างเสมอต้นเสมอปลายเขาจึงไม่สู้จะเป็นห่วงบุญช่วยเท่าใดนักพอสามีเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วบุญช่วยก็อดที่จะคิดถึงพ่อแม่ของเธอไม่ได้เธอจึงไปไปมามาอยู่ระหว่างบ้านของครอบครัวสามีและบ้านพ่อแม่ของเธออยู่เสมออยู่มาวันหนึ่งบุญช่วยได้บ่นกับพี่สะใภ้คนโตว่าปวดหัวแต่บ่นแล้วบุญช่วยก็ยังคงไปไหนมาไหนและทำอะไรได้ทุกอย่างตามปกติพอตกตอนเย็นวันนั้นบุญช่วยก็ลงไปตักน้ำในแม่น้ำสุพรรณซึ่งอยู่หน้าบ้านเอาขึ้นมารดผักซึ่งปลูกอยู่ริมแม่น้ำบ้างหลังบ้านบ้างพอถือกระป๋องก้มลงจะตักน้ำหมาที่เลี้ยงไว้ตัวหนึ่งก็วิ่งเข้าไปกัดขาของบุญช่วยอย่างเต็มแรงทั้งตกใจและถูกแรงหมากระแทกบุญช่วยได้ล้มลงทั้งยืนพอลุกขึ้นได้และเหลียวมาดู ปรากฏว่ามันได้วิ่งหนีไปเสียไกลลิบแล้ว โดยไม่หันหน้ากลับมามองบุญช่วยเลย เจ้าหมาตัวนี้ บุญช่วยได้เลี้ยงมันไว้ตั้งแต่เล็ก มีข้าวมีปลาก็ได้เคยเผื่อแผ่ให้แก่มันอยู่เสมอ ไม่ว่าบุญช่วยจะไปไหนมันก็มักจะติดตามไปด้วยทุกหนทุกแห่ง เคยไปเลี้ยงวัวก็ไปด้วยกันไปไร่ไปนาก็ไปด้วยกัน แต่วันนี้ไม่รู้มันจะรู้สึกแปลกอะไรขึ้นมา จึงได้โดดเข้างับข้างหลังเอาเสียดื้อๆแล้วก็วิ่งหนีไปสุดแรงเกิด เหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างนั้นแหละในตอนสายของวันรุ่งขึ้นหลังจากที่บุญช่วยได้ลุกขึ้นหาข้าวปลาให้คนในบ้านกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว บุญช่วยก็ล้มลงดิ้นทุรนทุรายน้ำลานฟูมปาก ญาติพี่น้องที่พากันมาช่วยพยายามซักถามหาเหตุผล บุญช่วยก็ไม่ยอมพูด ไม่ยอมบอกอะไรทั้งสิ้นบุญช่วยสะอึกเสียงเออเออเหมือนจะอาเจียนอยู่หลายครั้ง แล้วผลที่สุดก็สิ้นใจตายอยู่ในอ้อมกอดของแม่ เมื่อได้ค้นหาสาเหตุของการตายของบุญช่วย จึงได้พบว่าบุญช่วยได้แอบขโมยยาเบื่อปูกินเข้าไปจนหมดขวด บุญช่วยจงใจที่จะฆ่าตัวตายชัดๆหลังจากที่บุญช่วยได้ตายไปสัก3 วันในคืนวันนั้นญาติไปอยู่ใกล้บ้านได้ยินเสียงบุญช่วยร้องเออเออเหมือนจะอาเจียนอยู่ใกล้ๆเหมือนกับตอนก่อนตายญาติคนนั้นตกใจกระโดดหนีตัวลอยเกือบเสียสติพอวันที่ 4 เวลาประมาณ 10 โมงเช้าพี่น้องของบุญช่วยได้ยินเสียงบุญช่วยมาทำเสียงเออเออดังมาจากที่ใต้ถุนบ้าน ครั้งนี้ญาติพี่น้องหลายคนพากันลงไปดู โดยที่บ้านต่างจังหวัดนั้นเป็นบ้านใต้ถุนสูงเลยศีรษะคนอาจเดินเข้าไปได้โดยไม่กระทบศีรษะเลย และเจ้าของบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้เอาอะไรไปวางไว้พอที่จะมีคนแอบเข้ามาทำเสียงเลียนแบบบุญช่วยได้ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร พอเงียบไปได้สักครู่ก็ได้ยินเสียงเออเออดังขึ้นบนบ้านในห้องที่บุญช่วยเคยนอน คราวนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู นอกจากแม่ของบุญช่วย แกเดินเข้าไปเพียงคนเดียว แล้วก็ออกมาบอกกับคนข้างนอกว่าไม่เห็นมีอะไร คราวนี้เสียงได้เลื่อนออกมาดังข้างนอกห้อง ต่อหน้าญาติพี่น้อง แม่ของบุญช่วยได้เดินตรงเข้าไปที่เสียงนั้นอีก แต่ก็มองไม่เห็นอะไร และเสียงนั้นก็ได้เงียบหายไป อีกครู่หนึ่งไปดังขึ้นใหม่ที่หน้าประตูห้องนอนซึ่งบุญช่วยได้แขวนรูปของตนเองไว้ตั้งแต่ก่อนตาย เสียงเออเออได้ดังอยู่ 3-4 ครั้ง และดังอยู่หน้าญาติพี่น้องห่างไม่เกิน1 วา ทุกคนได้พยายามจ้องมองไปตรงเสียงนั้น แต่ก็แลไม่เห็นอะไร แม่ของบุญช่วยได้พูดขึ้นว่าบุญช่วยเอ๋ยอย่ามาห่วงมาใยอะไรเลย ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถิดลูกแม่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ หลังจากนั้นเสียงเออเออก็เงียบหายไป ไม่มีใครได้ยินอีกเลย พอบุญช่วยตายได้ครบ 7 วัน ญาติพี่น้องเขาก็ร่วมใจกันจัดการเผาศพและทำบุญให้ สามีของบุญช่วยยังอยู่ต่างจังหวัด และยังไม่รู้ว่าเมียตาย แม่ของสามีจึงมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการกุศลด้วยอย่างดียิ่ง